เบิ่งพ่อแม่พี่น้องผลงานมานี่เด้อค่ะนี่ ลงตึกบ่ได้ทายเด้อค่ะ ช่วงที่นี่หา ไอ้จับตัวใหญ่ๆไว้เพิ่นเบิ่งเนี่ย ปลาคอใหญ่ปลาหน้าเด้อค่ะนี่ ปลาไม่ได้เลี้ยงนะคะเขาอยู่ในบ่อมาเองนะจ๊ะอันนี้คือตึกสะดุ้งกับตึกแหเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตึกสะดุ้งดอกอันนี้ ปลางามขนาดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้หลุดโอ้แตกแล้วครับ
กบกับกบ
อันนี้ กบ <laughs> กบเถ่า จับออกไหมบัดนี้ ก็จะเอาหอยใส่ป่าบัดนี้นี่
เดี๋ยว นี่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  จะได้กินตัวนี้
อยากจังไดก็เฮ็ดกิน
โอ้
เต้นออกจากสะดุ้งกับตัวซ้ำใหญ่ๆนี่แหละบ่ได้ซ้ำ ย่อคอยโพด
โอ้ โอ้ยปลาตรงนั้นนะ
ตักออกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเลือกปลาคอตัว
ตัวงามเนาะ
ตัวคองาม เอา
พวกมันนี่ก็ได้แต่ปลาคอเลยทุกเทื่อก็ได้แต่ปลาดุก
มันถึกสะดุ้งไหม
เออแม่น
ปลาคอถึกสะดุ้ง ปลารุ่นไส้นี่กำลังงามเลย
รุ่น5-6 ตัวโลพุ่น
<laughs> โอ้หนาวสู่เลยเรา <laughs> เต็มนานะ แม่เรามาเจออันมือ8 องศาเนาะ6 องศาเนาะ มือ6 องศามือล้มๆตนพูนไหม
มันบ่ลงหัวน้องหมดแล้วเนาะ
ลงหัวน้องหมดแล้วหนาวยัง
โอ้ยผู้ใดสิไปเนาะตอนนั้นมื้อนี้มันว่า
มันนี้ว่าหนาววันใดวันนี้
พ่อได้หลายตัวนี้
วันนี้ไม่หนาวถึกสะดุ้งถึกสะดุ้งมือบาท2 บาท 3บาทข้อนั่น ก็มาหน่อยแล้วว่าพอดีงามเนาะ
พอดีนี่4-5 ตัวโลด้วยนี่ ปลาคอก็อ้วนนะ เพราะปลาซิวมันหลาย
ปลาซิวหลายอยู่กุ้งกันยังหลาย มากินข้าวไหมลูก
แก้วแตกนั่นข้างๆมันไก่เหยียบ
แก้วกาแฟน่ะนะ ว่าอยู่ จะบอกกอกใส่อยู่ได้เกยก็เลย
กบ ตัวใหญ่อยู่นั่น
ไงอยู่ จอยเพิ่นบ่เข้าเบ้าละ
เขาเบาว่าท่านมันหนาวพอดี
เออการเอา
แล้วมีแต่ปลาดุก กำลังงาม ปลากำลังกินเบ็ดกัน
ยังหวยบ่ทันนี่บ่
เออค่ะว่าได้หลาย
หานี่นั่นแหละ ได้หน่อย
อืม โอ้ย โอ้ยใหญ่แยง
จังซี่ยกยก
ใหญ่คัก เอ้
ยกก็จะเก่าหัน
ย
สบายมันสิบ่ตื่น
ยกก็จะเก่าโอ้ได้เลย
โอ้ยปลาคอตัวใหญ่หนึ่ง
เต้นต่ำๆนึงมายกขึ้นวิทย์แล้ววะ ว่ามันบ่ตื่น
ใหญ่คัก
ตัวใหญ่นึง
คอตัวนี้ใหญ่กว่าในแหงอีก อีหลีใหญ่คัก
อยู่บางอย่างก็เห็นคือกัน
ไม่ค่อยโยกได้เหรอเด้นี่
โอ้เสด็จเนี่ยต่อ
ว่าบ่ซูนบ่หยังเนาะซื่อๆอยู่
ไม่คำซูนเลยบ่
เฮ้ย
โอ้พุ่นถึกแล้วทั้งพุ่นไงเติบ
ยังเขียนเลย
โอ้ยเสียดายปลาคอใหญ่ตัวนี้เด้ วิดเลยเฮ้ยเต้นตำๆนึง เด้ ปลาคอน้อยวะนี่คอน้อยก็เอา เสียดายมากตัวเมื่อกี้นี่ ว่ามือข่อยสั่นตึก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  ยกไม่ยก
ตัวใหญ่สิวนไปวนมาแถวๆนี้
พิษขี่แสนงซ้ำ <laughs> พิษน้ำมันนี่ราคานี่มึงเนี่ย พายุนเกยตื่นมึงเนี่ยเห็ดอูดลูดอยู่
แสดงว่าสิถูกสะดุ้งอีก หมูใหญ่นี่
เด้ถึงป่าน้อยเอาป่าน้อยแล้วมันจังบ่ดงบ่ดอดบ่ดอง ปลากระแยงนะ
เอาบ่เข็งปล่อยบ่
เอาจ้าเอา ตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ไอ้เหี้ย โอ้ยเจ๋ง
ใหญ่เอาอยู่จ้ะ หอยพี่คักเด้ แกงใส่สะดุ้งอีแม่นี่ ปัวเปีย สอง
โอ้ยถือส่งอีดีนั่น มาคือได้การใช่ปะ
ล่อมู ล่อมูมาเลย
งมเอาเขาอยากได้ปลาดุก
น้ำหอยแล้วค่ะ บ่หนาวแล้วค่ะแต่ก็เย็นคือเก่าอยู่เย็นอยู่ แต่ก็หนาวอยู่ละโอ้พูน ฮ่าป่าคอโดด แน่ โมแมนหยังดอก กดบ่ไป เดี๋ยว
น้อย
ได้ปลาข้อน้อยตัวนึงค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ถึงสะดุ้ง ได้กบเถ่าตัวนึงค่ะเถ่าคือนี่ช้านี่ล่ะ กบเถ่าตัวนึง งมหอยไปน้ำค่ะหอยหลายนี่บ่ บรรยากาศผู้เด้อพายอยากได้ผักกระเดาพุ่นค่ะเต็มต้นอยู่พุ่น หอยก็มานั่งห้อนๆเนาะนี่เนาะ ได้กบเถ่าตัวหนึ่งปลาข้อเถ่าตัวหนึ่ง <laughs> คนเถ่าผู้หนึ่งนั่งว่าแวบๆอยู่นี่ <laughs> แม่เรางมหอยค่ะ โชว์ปลาคอใหญ่เนี่ยนะ
ส่วนปลามันอยู่ห้องฟังสิ
ปลามันแล่น
ตัวมันจะเป็นเชือก
น้ำเอียงคือขุ่นคักแท้
ไม่เห็นน้ำเนาะ ปลาหลาย
เละไปอันนั้นสาเทิงคุณ
คือบ่เห็นแบบ
มันต้องไปจุ่มอยู่หม้องใดหม้องหนึ่ง
มันปะกอใหญ่ใช่ปะ เอ้ยมันถือสะดุ้ง
เด้ปลาน้อยเลยเก็บเอารถจ้ะนะ ปลากระเดิดไปต้มให้แมว หอยจะหน่วยพี่ๆสิไหม หอยพี่ค่ะคือเด้
ต้นหง
หอยกลม นี่ถึงแล้วไปถึงแล้วเด้อสะดุ้งแม่นะ ปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่
ใหญ่จังเนาะ
ปลาเนื้ออ่อนค่ะปลาเนื้ออ่อน
เจ้าคือหลายแท้
เราต้อง
โอ้เจ็บหลัง
วานงมบ่ต้องวานห้าวไหม
โอ้สวนนี่คนละบัน
หนาวบ่โต สิบ่งมอยู่หั่นล่ะโว้ยซักตายหนาว
เพิ่นนี่อาบน้ำมาเรียบร้อย ปุ้ยไหม
คือบ่หนาวอยู่ตุ้ยเลย
ยกเลย
จอบว่อนไหนกันนะกัน
โอ้ยคือบ่ถือเลยบาดนี้
เจ็บหลังว่ะ ปวดหลัง อุ้ยนี่
ป่าติ
อืม
ปลาดุกบ่
อุ้ยอุ้ยนี่ เล่นใส่สะดุ้งแล้วบ่บาด
บัวเบีย
นักสะดุ้งก็ได้
บ่ทันนี่
ท่านดอก นี่
เอาเนี่ยปลาขาวนะ
ไปยัง
ปิ้ง โอ้พี่มันขึ้นพี่ขึ้นหัวได้ปลาดุกพี่ โยนมาโยนพี่
ตัวนี้ไง
ยก
ทำเป็นควายบ่อน
ถึกแล้ว แม่นบ่ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกหน้าได้นี่ค่ะบ่แม่นปลาดุกเลี้ยง